พรรคประชาธิปัตย์สักทีทนฟังไปหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะมันมีเรื่องราวหลายประเด็นนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับพรรคประชาธิปัตย์นี้ และพรรคการเมืองอื่นๆนักการเมืองอื่นๆควรจะนำมาเป็นอุทาหรณ์สอนใจ จริงๆนะครับ ก็หลังจากมีคนโจมตีคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนเยอะแยะมากมาย มีคนลาออกแล้วลาออกอีกลาออกแล้วลาออกอีก แต่ผมก็ดูแล้วนะกระบวนที่ลาออกก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรในพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็ไม่มีบทบาทอะไรในสังคมเท่าไหร่เลย เป็นอดีตอดีตอดีตสสอดีตสสอดีตสสก็เท่านั้นเอง ก็ลาออกไป ก็ถือว่าก็ พรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่ได้เสียหายอะไร เพราะว่า ก็ไม่ได้มีบทบาทก็ลาออกไปก็ดีแล้วจะได้เอาคนใหม่เข้ามานะครับผม แล้วก็คุณชวนหลีกภัยก็ออกมาพูดเหมือนกับว่าคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนเป็นคนเลวจะเอาพรรคไปทำมาหาแดกเอาพรรคไปทำมาหากิน อันนี้ก็ กระแสก็ตีกลับไปถึงคุณชวนหลีกภัยนะครับผมทำไมก็สมัยก่อนไม่ไปว่าคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่ไปตั้งรัฐบาลในค่ายทหารทำไมไม่ไปว่าคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ซึ่ง ไปร่วมรัฐบาลกับเผด็จการทำไมไม่ไปว่า ตอนนี้มาว่าคุณเฉลิมชัยศรีอ่อน ผมก็เลยงงๆกับคุณชวนหลีกภัยแต่คนที่ออกมาพูดถึง คุณเฉลิมชัย และเป็นคนนอกด้วยแล้วก็พูดถึงในเรื่องราวที่ดีๆก็คือคุณอลงกรณ์พลบุตรครับ ผมฟังคุณอลงกรณ์แล้วผมชื่นชมท่าน ท่านไม่ได้มีบทบาทในพรรคประชาธิปัตย์ นะแล้วฟังแล้ว แม่งเป็นผู้ใหญ่ดีวะท่านให้กำลังใจ ท่านบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์ก็อยู่กันมา นานแล้ว70กว่าปีนะแล้วก็มีหัวหน้าพรรคมาแล้ว8คน คนนี้เป็นคนที่9แล้วก็คุณเฉลิมชัยก็เป็นคนแสดงวิสัยทัศน์ว่าจะ ฟื้นฟูพรรคประชาธิปัตย์ ตามแนวทางของประชาธิปัตย์ <coughs> สุดยอดไหม พูดดีแล้วอย่างคุณชวนหลีกภัยไปสนับสนุนมาดามเดียมาดามเดียมาเข้าพรรคไม่กี่วันเองไปสนับสนุนเขา ทั้งที่รู้จักอุดมการณ์ประชาธิปัตย์ไหมเฉลิมชัยแม่งอยู่มา20กว่าปี เป็นเลขาธิการพรรคก็เป็นมาแล้ว คุณอลงกรณ์แม่งพูดดีดีมากๆเลยและมีคนหนึ่งที่ คุณตันใช่ไหม คุณตันไอ้ภิรมย์ภักดีนะได้เป็นรองหัวหน้าพรรคเว้ยเขาดีใจเขาตื่นเต้นเว้ยแล้วเขาให้สัมภาษณ์เว้ยอ้าวมันก็ยังมีคนที่ จงรักภักดีกับพรรคประชาธิปัตย์มีคนที่จงรักภักดีกับคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนอยู่ไง เข้าใจไหมปล่อยเขาทำงานไปก่อน ไปทำงานไปก่อน ค่อยไปว่าเขาอะไรเขา นะ แล้วผมก็จะบอกให้ว่า ให้ ในยุคปัจจุบันนี้ให้คุณชวนหลีกภัยมาเป็นหัวหน้าพรรค ให้คุณอภิสิทธิ์มาเป็นหัวหน้าพรรคหรือให้มาดามเดียมาเป็นหัวหน้าพรรคมันก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาจะยกระดับพรรคประชาธิปัตย์ได้หรอกครับ ไม่ได้ในเมื่อมีสส20กว่าคนน่ะ ซึ่งเขาไม่เอากับคุณน่ะ เอาแล้วคุณจะบริหารพรรคยังไงวะมาดามเดียได้เป็นหัวหน้าพรรคสสอีก20กว่าคนไม่เอาคุณน่ะ เอาแล้วคุณจะบริหารพรรคยังไงวะแล้วคุณก็ไม่ได้เป็นสสด้วยสิ่งนี้เป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับพรรคประชาธิปัตย์พอผมฟังคุณอลงกรณ์พลบุตรพูดแล้ว ผมก็ได้ชื่นชมว่าเวลาเราเป็นผู้ใหญ่อะมันก็ต้องพูดจาปราศัยอย่างนี้หรือเปล่าวะ เดี๋ยวเท้าความก่อนพรรคประชาธิปัตย์เริ่มตกต่ำตั้งแต่คุณอภิสิทธิ์ไป ตั้งรัฐบาลในค่ายทหาร หลังจากนั้นก็มาเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นแล้วมีผลงานอะไรบ้างคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ มีผลงานอะไรบ้าง ไม่มี ก็ได้คุณสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ย ที่ช่วยผลักดันช่วยขับเคลื่อนถ้าไม่ได้คุณสุเทพเทือกสุบรรณคุณอภิสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรอกผมจะบอกให้ แล้วก็ผลงานก็คือ ก่อนที่จะเป็นนายกก็ไปกอดกับสุเทพไปเป่านกหวีดนะก็ผลงานไปโจมตีคุณยิ่งลักษณ์ ไปพูดจาหยาบๆยายใครกับคุณยิ่งลักษณ์แล้วก็ได้ไปเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงบ้างประชาธิปัตย์ เลือกตั้ง หลังจาก ที่ คุณอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีเลือกตั้งก็ไม่มีคนนิยม ไม่มีคนนิยม นะผลออกมาไม่เป็นไปตามที่คาดทั้งที่ประกาศด้วยว่าจะไม่ ประกาศทำเป็นคลิปออกมาเลยว่า จะไม่ไปร่วม กับเผด็จการ สุดท้ายได้สสมา50กว่าตัวเองก็ต้องลาออกเพราะพรรคจะไปร่วม โดยอ้างว่าจะไปแก้รัฐธรรมนูญ คุณอภิสิทธิ์ก็ลาออกจากการเป็นสส แต่ยังไม่ลาออกจาก สมาชิกพรรค ลาออกจากหัวหน้าพรรค แล้วลาออกจากการเป็นสสเพราะคุณอภิสิทธิ์บอกว่า ถ้าไปเป็นสสต้องยกมือ ให้พลเอกประยุทธ์เขาไม่ยก พรรคก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องยกมือก็ได้อนุโลมให้คนหนึ่งเขาก็ไม่เอาเขาลาออก แล้วไงต่อ แล้วคุณจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ก็มาร่วม กับรัฐบาลเผด็จการ สืบทอดเผด็จการ แล้วคุณชวนหลีกภัยได้เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร นะ ได้อานิสงส์จากการร่วมรัฐบาล ถ้าเกิดคุณอภิสิทธิ์ตบัดสัตว์ก็ได้เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรคุณอภิสิทธิ์ไม่เอา นะ แล้วก็ตกต่ำมาถึงตอนนี้การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา มาดามเดียบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์ที่ได้คะแนนเสียงน้อยลงเพราะว่าไปร่วมกับ สืบอำนาจเผด็จการ แต่ ผมอยากจะถามมาดามเดียหน่อยว่าแล้วพรรคภูมิใจไทยทำไมได้คะแนนเยอะขึ้นนั่นก็ไปร่วมกับ ผู้สืบทอดอำนาจเผด็จการเช่นกัน นะ มันเป็นเพราะอะไร ก็มันไม่ได้เป็นเพราะอะไรหรอกครับมันเป็นเพราะคนเขาไม่เลือกก็เท่านั้นเองเพราะเป็นรัฐมนตรีก็ไม่ได้ทำอะไรให้เป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้โชว์ฟอร์มอะไรภูมิใจไทยเขาโชว์ฟอร์มมากๆโดยเฉพาะภาคใต้เขาไปลุยภาคใต้จนเจาะได้สสมาตั้งหลายคน ตอนนี้ คุณ เฉลิมชัยเป็นหัวหน้าพรรคก็ปล่อยเขาทำงานไปสิก็ดูสิว่าและครั้งหน้าดูสิว่าเขาจะได้กี่เสียงอ่ะจะได้เกิน20กว่าเสียงมาจะได้เพิ่มขึ้นมา ก็ดูก่อนก็เราต้องช่วยสนับสนุนเด็นี่ คุณชวนหลีกภัยก็มาด่าเขา ไอ้คนนั้นคนนี้ที่ออกจากพรรคก็มาด่าเขาด่าเขาด่าเขา เอาแล้วมัน คือต้องการให้แม่งได้เสียงน้อยอ่ะจะได้สะใจ เชื่อป่ะ โจมตีเขา ก็กลายเป็นฝ่ายค้านในพรรคประชาธิปัตย์ไปเลยอ่ะแล้วมันจะทำงานได้ไงวะคือทางที่ดีก็ลาออกแม่งไปให้หมดอ่ะเอาจริงเฉลิมชัยเอาคนใหม่ขึ้นมาเอาคนรุ่นใหม่เข้าไปเอาขึ้นมาเยอะๆนะ แล้วก็ปรับโครงสร้างไม่ปรับนโยบายใหม่ปรับอะไรใหม่ก็ไม่รู้ให้มันทันสมัยอ่ะ เอาจริงอย่าไปโบราณ อ่ะ ก็ทำสไตล์ของพรรคภูมิใจไทยเขาละเอาสไตล์บ้านใหญ่นะดีที่สุด นะผมว่าก็อาจจะได้สสเยอะขึ้น แล้วมีคุณตันมาก็อาจจะได้สสกทมเยอะขึ้นไม่รู้ชัชวีจะมาด้วยหรือเปล่า ก็ไม่รู้ก็ว่ากันไปก็แล้วกันนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ก็พยายามจะคุยในสองมุม มุมที่ด่าประชาธิปัตย์พวกถึงพรรคประชาธิปัตย์ด้วยกันนะกับมุมที่ชื่นชมก็มีมันไม่เป็นไรแน่นอนหรอกนะผมจะบอกให้แล้วมันไม่อะไรถูกต้องหรอกเพียงแต่แม่งไม่ถูกใจก็เท่านั้นเอง ซื้อหนังสือผมหน่อยครับหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิตนะหนังสือเล่มนี้เล่มละ290 บาท ที่ผมตั้งใจเขียนเป็นอย่างยิ่งเป็นสายมูเตลู เป็นหนังสือที่รวบรวมเรื่องราวองค์เทพทั้งหลายเอาองค์เทพที่ พวกเรารู้จักกันจะมีพิธีการต่างๆเยอะแยะมากมายในหนังสือเล่มนี้เงินไปเข้ากองทุนอิสรพลครับดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมา จรจัดนะติดต่อผมได้3ช่องทางครับทาง Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์นะตอนนี้ผมสร้างพระเอกาทศรส มาไว้คู่กับพระนเรศวรมหาราชกับพระสุพรรณกัลยาที่วัดพายชุมพลเพราะว่าท่านอยู่กันสององค์พระนเรศวรกับพระสุพรรณมาหลายปีแล้วผมก็เลยจะสร้างพระเอกาไปนั่งคู่กับท่านได้อยู่กันครบ3พี่น้องก็มาสนับสนุนค่าหินค่าปูนค่าทรายได้นะในช่องทาง Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยเนี่ยแล้วก็ไลน์แล้วก็เบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะติดต่อเข้ามาได้อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องดูโฆษณาท้ายคลิปครับไม่ถึงนาที หนึ่งในนั้นมีน้ำหอมสายมูเตลูนะครับยี่ห้อมนตาราคา590 บาทอันนี้หอมรันจวนใจอย่างยิ่งจะไปติดต่องานจะไปดิวงานจะไปสัมภาษณ์จะไปออกเดท หนุ่มสาวก็ฉีดแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง นะ ช่วยซื้อกันหน่อยวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณมากๆที่ติดตามคลิปนี้จนจบขอให้ท่านมีความสุขครับขอให้พาคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับเดินชีวิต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 ของเราต่างกัน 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 ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อ